ข่าวดีผู้ประกันตน ครม.เห็นชอบปรับปรุงเงินชราภาพสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจและช่อง YouTube สาระดีกับพี่เกดนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับผู้ใช้แรงงานผู้ประกันตนนะคะ คลิปนี้เป็นข่าวดีมีความคืบหน้าในส่วนของเงินชราภาพ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและอย่าลืมนะคะ ถ้าใครฟังคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะสำหรับล่าสุดนะคะ เป็นข้อมูลจาก Facebook Fanpage นะคะ คุณสุชาติชมกลิ่นนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ได้โพสต์ไว้นะคะ เกี่ยวกับร่างกฎกระทรวงนะคะ เรื่องของการปรับปรุงเงินชราภาพนะคะ เนื้อหาก็มีดังนี้นะคะ ล่าสุดได้เสนอร่างกฎกระทรวงเข้าครม.เรื่องแก้ไขปรับปรุงเงินชราภาพให้กับทายาทนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ได้รับจากเดิม ถ้าเสียชีวิตแล้วนะคะ ได้เงินชราภาพไม่ถึง หกสิบ เดือนเดิมแล้วนะคะ ก็จะให้ทายาทได้อีกแค่ สิบ เดือนเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็คิดว่าการปรับปรุงแก้ไขการจ่ายเงินชราภาพให้แก่ทายาทนะคะ ซึ่งคุณสุชาตินะคะ ก็ได้ขอปรับปรุงใหม่นะคะ เป็นว่าให้ทายาทนะคะ ได้รับเงินบำเหน็จชราภาพไปให้ครบ หกสิบ เดือนนะคะ ตัวอย่างก็เช่นหากว่าผู้ประกันตนนะคะ ได้รับเงินชราภาพเดือนละ ห้าพัน บาทได้รับมาหนึ่งปีแล้วนะคะ เกิดเสียชีวิตก่อน จะทำให้ทายาทได้รับเพิ่มอีกแค่ สิบ เดือนนะคะ จากรวมทั้งสิ้นก็จะเป็นเงินแค่ ห้าหมื่น บาทนะคะ เพราะว่าผู้ประกันตนเสียชีวิตก่อน หกสิบ เดือน จึงล่าสุดนะคะ ก็ได้เสนอให้ครม.นะคะ ขอแก้ไขความช่วยเหลือในส่วนนี้นะคะ ให้ทายาทใหม่ปรับปรุงเป็นดังนี้นะคะ ถ้าหากว่าเสียชีวิตนะคะ จากเดิมได้แค่ ห้าหมื่น เนี่ย ก็จะได้เป็น สองแสนสี่หมื่น บาท โดยนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็พร้อมคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้อนุมัติเห็นชอบเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทายาทผู้ประกันตนนะคะ ทั้งนี้นะคะ ก็เพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงานให้ได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงานดุจคนในครอบครัว แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเต็มความสามารถนะคะ โดยก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะคะ เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะ ทั้งขอบคุณและก็อยากจะให้เงินชราภาพของผู้ประกันตนนะคะ สามารถนำออกมาใช้ได้ด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่เป็นผู้ประกันตนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็มาแสดงความคิดเห็นมาแชร์กันได้นะคะข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลจริงนะคะ ทางเพจทางช่องไม่มีการนำเสนอข้อมูลปลอมค่ะ ปลอมแต่อย่างใดนะคะ ใครฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ และถ้าเกิดต้องการติดตามข่าวไปพร้อมๆกันก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ